สวัสดีครับ เริ่มปิดแปลงเก็บไม้ริมแดนแล้วครับพลายบาเซิร์ต ยืนกินสับปะรดก่อนช่วงนี้ เพิ่งลากลงมาเมื่อกี้หนึ่งรอบครับ นอนครับอับเก็บไม้ข้างบนนู้นครับ หมดแล้วครับ บริเวณรอบๆหมดแล้ว เหลือตรงนี้สามต้นนะครับ พลายมาริโอกำลัง เก็บไม้ เหลืออีกสองต้นครับ กลางสายฝนกับกลางสายฝน น้องกายกับน้องกาย กำลัง แยกไม้อยู่ครับ ไอ้นนปีไก่กับปีไก่ปีกับน้องครับ กำลังดับ ไม้ ไปยาถ้อยรถข้าวครับวันนี้ฝนตกครับรถติดครับ ดับไม้ครับนี่พี่เว่ครับ เว่ changhai ครับเว่ changhai ไม่ใช่เว่พม่าครับ กำลังวัดไม้ครับ มันปอกับลูกครับ กับพลายมาริโอ กลางสายฝนเลยครับเล่นกันกลางสายฝนแล้ววันนี้ออกจากบ้านก็ ฝนตกมาแล้วครับ ฟ้าสายฝนมาเลยครับกลางสายฝน แม่โกล้มตัวใหญ่แล้วครับแม่โกล้มตัวใหญ่แล้ว ดูครับ พื้นที่ไม่ใช่น้อยครับแต่ละแปลงครับทำกันรักกันครับ แต่ว่างานก็ผ่านไปด้วยดีครับช้างก็อุดมสมบูรณ์ครับตอนนี้กำลังกินอยู่กับสับปะรดครับ สับปะรดก็ไม่ได้ซื้อครับ ผีป้านาอาเอาให้เป็นส่วนๆเลยครับให้ไป เก็บเอาเองให้ไปฟันกันเอาเองครับไปแทงกันเอาเองครับ มีรถก็ ใช้รถกระบะ ของ changhai ครับ ฟัววินอีซูสปาร์คครับ ถึงในถึงกันครับแล้วก็ฟอร์ดกูใจของผมอีกหนึ่งกันครับ <coughs> ไม้เย้ยไม้เล็กไม่เกี่ยวกับตั้มเป้ครับ ไม้เย้ย ผ้าสีซี่ผู้ก็ทำมาแล้วไม้เล็ก อันเต่าแข็งก็ทำมาแล้วครับผ้านรอนผ้าหน้ามาเยอะกับ changhai พาราบุตรครับ ไม่ว่ายุคไหนครับ ยุคไม่ว่ายุคไหนสมัยไหน ความหมายของช้างไอ้ ก็ยังคงอมตะเหมือนเดิมครับไม่เคยแปรผันที่จะพลิกไปทำธุรกิจอื่นครับ ไม่ว่าจะ ช้าง จะให้รายได้ ค่อนข้างจะ เฟื่องฟูหรือว่าติดขัดแต่อย่างใดครับเราก็ยังอยู่ได้กับช้าง กินได้กับช้างครับช้างก็ได้กินกับเราครับความหมายของช้างง่ายครับ ไม่เคยแปรผันเปลี่ยนไป รัก อาชีพอื่นครับงานหลักของเราก็คือช้างไม่ว่า จะ มีรายได้จากช้าง หรือว่า รายได้คอยประคองกันไปนะครับอย่างเช่นโควิดครับก็ไม่เคยทิ้งช้างครับ ก็อยู่กับช้างมุ่น ธุรกิจ อยู่กินกับช้างครับ นี่คือความหมายของช้างง่ายครับ ว่าช้างเลี้ยงว่าทำงานก็ได้กินได้ใช้ก็ต้องทำแล้วครับ ดูครับ เปื้อนดินเปื้อนโคลนนะครับ ก็ต้องทำครับ เนี่ยถ้าไม่ไม่มีช้างก็ยากครับ ไม่มีช้างก็ยากครับเพราะว่างานที่เราทำก็คือไม้ช้างครับ ไม้ที่รถแมคโครไม่สามารถ ตัดเข้าไปได้รถไถไม่สามารถขึ้นได้ครับ ต้องใช้ช้างครับ บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใช้ช้าง พื้นที่ที่มีรถแมคโคร มีรถไถ รถขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ นะครับ ต้องใช้ช้างอย่างเดียวครับ ดูครับ ปลามาริโอปลามาริโอครับ ลงแล้วครับลงแล้วเลิกอีกต้นนึงครับ ก็ปิดแฟงครับ งานเรียบร้อยครับงานเรียบร้อย งานเรียบร้อยครับ ละเอียดนะครับ ไม่ได้ขนทิ้งไม่มีระเบียบครับ ถ้าเราออกจากแปลงไปแล้วเจ้าของสวนเห็น เจ้าของสวนก็ต้องทำความสะอาดมากมายครับแต่นี่อยู่เป็นกองเป็นกองครับแล้วก็ไม้ถูกต้นเก็บไอ้หมดครับเก็บไอ้หมด เหลือแต่จุดเผาอย่างเดียวครับ กลางสายฝนเลยครับกลางสายฝน ดูครับ หมวกก็คือ ถุงกอบแก๊บครับที่ใช้งานในการใส่กล้อง ที่ซื้อมาครับ ใบไหนที่สะอาดเราก็เอามาใช้ มาปอกมามาเป็นหมวกได้อย่างดีครับ นี่ครับปีแวครับใช้ถุงกอบแก๊บส้วม ข้างในแล้วก็หมวกส้วมอีกทีครับ ดูครับพายมาริโอกับพายมาริโอ ไม้เอ็นลงข้างไปทางส่วนบางกับยอดไม้ครับแต่ว่า พลิกไม้ลงมาด้านนี้ครับ อาต้มขนบาหน้าแล้วก็บาล่างกับลงแล้วครับโอเคครับ เรียบร้อยครับความสะอาดลานตาความเรียบร้อย เห็นแล้วสบายตาครับ เรือฝั่งนี้อีกสามต้นแล้วครับ อ๋องี้ต้นเดียวจบแล้วครับ กองไม้สูง ก็มั่วเลยครับ ดูครับไม้ปิดแปลงลากค่อนข้างจะแปลงย่อยนะครับแต่ว่าช้างดูครับ ไม้เอ็นซี่โคงครับ ดูปลายใบเซิร์ชครับ กินบางทีต้องงดอาหารให้กินพอพอพออิ่มพออิ่มครับอิ่มเยอะไม่ได้ครับอ้วนครับอ้วนเกินครับ ความอุดมสมบูรณ์ครับนะครับกินไม่ได้คาดปากเลยครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของช้างใต้ครับ ตอนนี้เราปลาส้มมาตอนนี้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะดูการขนไม้นะครับวิธีการขนว่าทำไมจางพลิก ก็เรียกว่าชันได้ น้ำหนัก นิดเดียวก็ไม้พลิกแล้วดูการขนนะครับก็เรียกว่าบาล่างก่อนบากล่างครับ เราต้องจะบากล่างก่อนครับ ดูนะครับการบากล่างครับ การขนไม้ครับเทคนิคการขนไม้ บางหน้าตามไปครึ่งครับดูนะครับแล้วก็ย้ายจางดึงดันไว้ครับ เก็บ เคลียร์มือตีให้ให้เรียบร้อยครับ เพราะกลัวจะสะดุด ลมง่ายทองครับแล้วก็เครื่องอาจจะกินมือกินแข็งกินข้าได้ครับ นี่คือความรอบคอบครับ นี่คือเอกลักษณ์ของป่าต้มครับ ดูครับบางล่างแล้วครับบางล่างแล้ว ดูนะครับเดี๋ยวผมจะดูครับบางล่างไปครึ่งบางล่างไปครึ่งนึงก่อนครับ แล้วก็ย้ายจางดัน มาด้านนี้ครับมาด้านนี้ครับ ดูครับดันไปครึ่งแล้วครับ ดูนะครับ ไปก่อนครับ ดันนิดเดียวครับ ครับแล้ว เครื่องก็ตามนะครับเครื่องก็เหลือตามครับไม่งั้นไม้ไม่ลงครับเห็นไหมครับความ ความ โอ้ยอนะครับตรงความเป็น ความอันตรายครับเห็นไหมครับถ้ายืนอยู่ไกลๆก็คือไม้อาจจะดีดปลายข้างหรือดีดตัวลอยเลี้ยวนะครับอันตรายนะครับ ไม่หงายครับไม่หงาย ต้องมีจังหวะครับ ดูหน้าไม้ครับ ดูไม้ครับไม้ช่วยมาครับไม้ไม่ไล่เลยครับไม่ไล่เลย นะครับพอ ตอนนี้ตอนนี้ เป็นเต็นท์ครับ เดี๋ยวเว้นไว้ถ่ายสดสดถ่ายครับ <laughs> ปาต้มปาต้ม ไปลบเด่นลบฝนก่อนครับ พอไม้นี้ก็ยังขึ้นไม่หมดก่อนครับพรุ่งนี้ก็น่าจะ บ่บางแต่วันนี้ไม่น่าจะ หมดครับ นี่ครับคือวิถีชีวิต ของพวกเราครับ ช้างให้ความหมายอันลึกซึ้งครับ ที่ยังคง รักษาไว้ คงความเป็นอมตะของพวกเราครับเอกลักษณ์ของเราอุดมการณ์ของพวกเราครับ ไม่ว่าจะลำบากหรือว่า จะมั่งมีก็ไม่เคยทิ้งช้างครับช้างให้ครับ มีมาเพราะช้างครับ ชื่อเสียงก็ ช้างให้มาเงินทองช้างก็ให้มาครับทุกสิ่งทุกอย่างช้างให้มาครับนะครับ เพราะงั้น ก็ สิ่งที่มีบุญคุณกับเราเราก็สมควรจะดูแลรักษาไว้ครับนะครับ ความดีความชั่วมันก็มีกันปะปนกันไปครับแต่ ระลึกถึงความดีมากๆกับบุญคุณไอ้นึกนึกถึงบุญคุณ ของสิ่งที่เขาเคยช่วยเหลือเรามาให้เราได้เติบโตมาไอ้หมากับไม่ว่าคนหรือสัตว์ครับนะครับไม่ใช่คิดแต่เรื่องไม่ดีนะครับพอมีอะไรนิดหน่อยก็คือเรื่องไม่ดี ความดีที่ช่วยเหลือกันมาไม่มีกันเลยครับไม่มีเลยคนพวกนี้ไม่เจริญครับไม่เจริญนะครับ มีแต่ความอาฆาตพยาบาทนะครับมีแต่ความอันธพาลคนเหล่านี้ก็คือสังเกตดูได้เลยครับความความเจริญเติบโตไม่มีครับนะครับไม่มีเพราะว่าเป็นคนที่คิด อะไร คิดแบบสั้นๆครับคนเราต้องคิดกันยาวๆครับ นะครับถ้าอยากจะเติบโตนะครับ เติบโตในวงการธุรกิจหรือว่าองค์วงการใดก็ตามแต่ครับ ครับไม่ใช่ไปคอยกันเดี๋ยวว่าแต่งลังอิจฉามึงอิจฉากูอยู่ครับ นะครับ คนหน้าไว้ลังลอกไม่ไม่ไม่โตครับซึ่งโตไปก็คือ อับจนทางจิตใจครับนะครับ หน้าเสื้ออาจจะหน้าบานแต่ลับหลังนี่ฝ่ายในนี่ ฝ่ายใน เบื้องหลังนี่คืออาจจะไม่สวยรู้ครับนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องระวังครับต้องระวังต้องสวมหน้ากากบางทีบางคนก็ต้องสวมหน้ากากไปตลอดชีวิตครับสวมเท่าแล้วมันจะมีความสุขเลยครับไม่มีครับ ไม่มี ให้สังคมยอมรับยอมรับได้ครับแต่ว่า จิตใจของตัวเองครับ มันต้องสวมหน้ากากมันต้อง อยู่กับความมืดมองมนไปตลอดชีวิตครับ เพราะงั้นชีวิตเราใช้คุ้มครับให้อยู่กับความสุขให้มากที่สุดครับ โอเคครับ กลางสายควันครับลุยงานครับ changhai พาราวุธครับ เข้าไปติดตามย้อนดูได้นะครับในช่อง YouTube ของ Changhai Channel นะครับ สวัสดีครับ